สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามแนวทางฮานอยวันที่ 25 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแนวทางก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษผลออก 2 3 4 4 9 วันนี้ไปไม่ถึงฝันเนาะนะครับจับให้2ตัว ว่าผมจับชุดวินนะครับจับชุดวิน ชุดวินไม่มีเลข9มีแต่เลข6นะครับ ก็ถือว่าเข้า4วิ่งรูดอย่างเดียวเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติฮานอยปกติ เหมือนเดิมนะครับ เน้น1ว่า7 1มันก็มานะครับ มันออกเบิ้ล77ฉะนั้น1ก็ไปแค่วิ่งอย่างเดียว ครับ1ไปวิ่งอย่างเดียว ครับไปกันต่อที่ VIP ออก6 3 3 3 0 6ก็ไปวิ่งอย่างเดียวนะครับ จุดวินก็ ไม่เข้าเลยเนาะนะครับชุดวิน แต่ผมจับวิน หลุดหมดเลยนะครับชุดวินวันนี้ วินเป็นรอบใครรอบมันนะครับ รอบพิเศษรอบปกติก็รอบ VIP นะครับเรามาดูแต้มรวมของเรานะครับ3นอยพิเศษปกติ VIP ใครที่นำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับวันนี้ก็ถือว่า เข้าเลข3วิ่งกิจอย่างเดียวนะครับก็ถือเกือบหลุดเลย เนาะ เกือบหลุดทุกตัวเลยนะครับก็ยังน้อยก็เข้าวิ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ ที่นำไปใช้กันก็น่าจะไปรูดกว่ามากกว่าเนาะนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษ พิเศษ 1 กับ 3 มีไหมครับ มีเนาะนะครับ ใครนำ 3 ไปวิ่งไปรูดเข้านะครับสำหรับแต้มรวมนะครับ ไม่เข้าตัวเน้นเนาะนะครับ เข้าที่เลข 3 ส่วนฮานอยปกติออก 1 7 7 แล้วก็ 4 7 ก็เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ คือเลข 1 ก็ตรงกับนี่เลยนะครับ เข้าวิ่งนะครับ ไม่รูดเนาะครับต่อที่ VIP นะครับ VIP ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เลข 3 ถือว่าวันนี้เลข 3 มาทั้ง 2 เลยพิเศษ VIP นะครับ เข้ารูดนะครับ 1 ก็เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ มาดูชุดวิน ชุดวินก็เข้าที่ 43 ขอไปดูจิตก่อนเนาะจิตออก 9049 ไม่มีเนาะนะครับ 9049 ส่วนกาชาดนะครับออก 5475 ก็เข้าที่ 45 เนาะกาชาดไปนำไปบินกาชาดก็เข้าที่ 45 4554 ขอไปครับ 54 เนี่ยมันออกตัวนี้แหละ 454 กาชาดเนาะส่วนพิเศษพิเศษเข้าที่ 34 นะครับพิเศษ ปกติไม่เข้าเนาะ47 ไม่มีนะครับ VIP 6 6 3 3 แล้วก็ 30 มี 63 เนาะมันไม่เบิ้ลให้เนาะแต่30 ก็ที่ 30 นะครับชุดวินวันนี้ก็ถือว่าเข้า 3 แนวทางเนาะเข้าที่กาชาดนะครับพิเศษแล้วก็ VIP นะครับหลุดปกตินะครับชุดวินส่วนเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลก็มาทั้ง 2 เลยนะครับ 33 ที่ VIP 77 ที่ปกตินะครับชุดวินสำหรับแต้มรวมครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับแนวทางไหนเข้านะครับสมาชิกนำไปใช้นะครับถูกผมก็ดีใจด้วยนะครับส่วนแนวทางไหนหลุดนะครับสมาชิกนำไปใช้ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับครับก็มาตามกันต่อนะครับครับวันที่ 26 นะครับ 26 เดือน 4 2568 กับแนวทางฮานอย เรามาดูฮานอยพิเศษกันก่อนนะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่น วันนี้ไม่ปล่อยชุดวินนะครับชุดวินหยุดเนาะนะครับ2 วันแล้วผมปล่อยหลุดหมดเลยนะครับ วันนี้ผมให้4กับ5มันจะเข้าตัวเก่าไหม4 5แต่ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลข5นะครับ ตัวเก่ามันคือเลข4ใครจะเล่น4ก็จับที่เลข4เนาะ ผมก็จับให้ที่57 58 56 57 58นะครับ56 57 58ครับใจชอบเลข4ก็จับที่46 47แล้วก็48นะครับ ส่วน3ตัว จับให้ที่458เลยนะครับ4 5 8ชุดที่ติดก็คือชุดที่ติด58นะครับก็คือตัวนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่น ผมให้2กับ3นะครับปกติวันนี้ เน้นในที่เลข2เจาะให้3เหมือนกันนะครับ2 4 2 5 2 6 3ตัวผมจับให้1ชุดนะครับก็8 2 4หรือ8 4 2ก็ได้ หรือจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับ2 4เน้นในที่เลข2 ครับไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะครับ VIP เลขเด่น เลขเด่นได้4กับ5ได้เหมือนพิเศษเลยนะครับวันนี้ แต่ตัวที่ผมเน้นให้ที่เลข4นะครับ46 47แล้วก็48 46 47 48 3ตัว3ตัวจับไปที่6 4 7ในชุดนี้เนาะนะครับ47ใครชอบเลข5ก็จับที่เลข5นะครับก็จะเป็น56 57แล้วก็58นะครับ กลับไปกันต่อที่แต้มรวม3หน่วย วันนี้ ผมให้รูด วันนี้ให้รูดที่8กับ5ส่วนใหญ่แนวทางผมติดเลข5เนาะนะครับส่วน3ตัวติดที่เลข8ก็มีโอกาสมาทั้ง2ตัวเลย ดังนั้นวันนี้ผมเน้นให้ที่ เลข8นะครับ บางทีนะครับเลข8มันอาจจะไปบนก็ได้เนาะนะครับส่วนที่ตัวที่ผมจับเนี่ยอาจจะติดบนนะครับบางทีมันจะไม่ เข้ากันนะครับแต่ว่า8กับ5นี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสมาแทบทุกนอยนะครับ ดังนั้นตัวที่ผมเน้นให้ที่เลข8นะครับบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะไปเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ ส่วนเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลผมก็ให้ที่ 88 55 88 55 ก็ติด 00 ไว้วันนี้นะครับ เพราะเลขกำลังวันมันได้ 7 กับ 0 นะครับวันเสาร์ ส่วนใหญ่จะ 7 แต่มันมาตรงตัวมันโอกาสมันมาน้อยเลข 7 นะครับ ฉะนั้นผมจึงเน้นให้ที่เลข 0 นะครับ จับให้ที่ 00 คือเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนชุดวินนะครับ ชุดวินก็วินได้ทั้ง 3 หน่วยนะครับ วันนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ 4 5 2 3 4 5 ซ้ำนะครับ 8 5 เอามาเฉพาะเลข 8 ก็ติดเลข 0 ไว้ตัวหนึ่ง ชุดวินนะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ